ครับ
กลับ
ต้องพูดเรื่องระบบ ว่าระบบมันผิดหรือระบอบมันผิด เพราะฉะนั้นถ้าจะเริ่มต้นเริ่มจุดนัดพบต้องนัดพบกันที่ความเป็นประชาธิปไตย
กลับทีนี้พอจะชวนกลับไปคุยเรื่องระบบหรือว่าเรื่องระบอบเรื่องโครงสร้างทั้งหมดคนก็บอกว่าระบบระบอบมันดีกฎหมายบ้านเมืองดีอยู่แล้วรัฐธรรมนูญดีอยู่แล้วทั้งหมดแต่คนไม่ดีมาใช้แล้วก็ไปบิดเบี้ยวมันฉะนั้นถ้าจะจัดการไม่ได้แก้ระบบแต่ต้องแก้ที่คนและคนที่เป็นศูนย์กลางแห่งความขัดแย้งก็กลับมาที่ทักษิณชินวัตรอยู่ดี
ฮะ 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 ไม่ใช่ นั่นเขาวิเคราะห์ผิด
กลับ
คือใครที่วิเคราะห์ว่าขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนี่ผิด
กลับ
ฮะไม่มีทางจะถูกไปได้ แปดสิบปีมาแล้ว ที่เราไปไปพูดกันเรื่องตัวบุคคล ไม่มีทางครับแก้ไม่ได้เพราะนั้นต้องไปดูที่ระบบคุณทักษิณเล็กนิดเดียว
กลับ
ในระบบการเมืองของประเทศไทย
โอ้แต่แกอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชเยอะนะทุกฝ่ายก็ยอมรับว่าคุณทักษิณไม่ใช่คนธรรมดาในประเทศนี้
นั่นไงนั่นไงก็เพราะว่ามองผิดไง
กลับ
คือคุณไม่ไม่มองประชาชน
กลับ
คุณมองประชาชนหกสิบห้าล้านคนสิ แล้วคุณให้ความสำคัญประชาชนสิคุณเคารพประชาชนสิ ประเทศนี้ใครเป็นเจ้าของ
กลับ
ประชาชนเป็นเจ้าของเวลาเจ้าของก็ตัดสินใจอะไรทำไมคุณไม่เคารพ นี่ความผิดมันอยู่ตรงนี้ เพราะนั้นคุณทักษิณตายไปวันพรุ่งนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าสังคมไทยจะสงบนะ
จบไหมฮะ
ไม่มีทาง ไม่มีทาง ไม่จบ
ทำไมถึงไม่จบฮะ
ปะโทก็ผมบอกแล้วไงว่าทักษิณเป็นบุคคลคนหนึ่งเป็นกลไกเล็กนิดเดียวในระบบนี้
กลับ
ฮะ เราดูที่ครับสามจังหวัดภาคใต้เนี่ย สามจังหวัดภาคใต้เนี่ย กินหมดไหม กินไม่หมดใครเป็นผู้นำเขา ใครตายลงไปสักคนตายจบจบไหมทำไมมันไม่จบ
กลับ
เพราะคุณกำลังรบกับประชาชน รบกับประชาชนที่คุณไม่เคยให้ความเป็นธรรมเขา รบกับประชาชนที่คุณไม่เคยเคารพว่าเขาเป็นเจ้าของประเทศ คุณจะปฏิบัติยังไงกับเขาก็ได้ ทำกันมาแบบนี้มันถึงเกิดความไม่สงบสามจังหวัดแล้วต่อไปถ้ามันเกิดขึ้นในเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดจะเป็นไง
กลับ ฮะ
ใครจะเอาอยู่
ฮะ
เพราะฉะนั้นลืมตัวบุคคลเสียบ้าง ตัวบุคคลมันมันพูดกันเรื่องผลประโยชน์พรรคประชาธิปัตย์บอกว่าทักษิณเสียผลประโยชน์อยากได้ผลประโยชน์คืน แต่ฝ่ายทักษิณเขาบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์สูญเสียผลประโยชน์เพราะมีทักษิณเมื่อไหร่ก็เลือกตั้งแพ้เขาทุกที
กลับ
ไม่มีโอกาสจะเป็นนายก
อืม
เห็นไหมผลประโยชน์ไหมล่ะน่ะสองคนนั่นน่ะ
กลับ
ใช่ไหม
ฮะ
แต่ถ้าถามประชาชนสิว่าแล้วผลประโยชน์ของประชาชนอยู่ที่ไหน
กลับ
ผลประโยชน์ประชาชนคือความสุขของประชาชนเศรษฐกิจดีความเป็นอยู่ดียาเสพติดไม่มีแล้วใครทำให้เขาดีทักษิณทำให้เขาดี
กลับ
แล้วคุณก็มาล้างเขาบอกว่าไม่ได้หรอกไอ้พวกนี้รับจ้างทักษิณ ก็เพราะแบบนี้แหละครับคนเสื้อแดงมันถึงมากขึ้น
ฮะ
นี่นี่คือข้อเท็จจริงครับ
กลับทีนี้ถ้าฝ่ายตรงข้ามคุณทักษิณฟังอยู่ฝ่ายที่คนเสื้อแดงเรียกว่าอำมาตย์ฟังอยู่เนี่ยอะไรคือข้อแนะนำที่อดีตประธานนปชจะมีต่ออำมาตย์ฮะ
ข้อแนะนำที่มีต่ออำมาตย์ก็คือว่าต้องเรียกร้องให้เขาเคารพประชาชน
ครับ
ขอให้เชื่อเถอะว่าประชาชนประเทศนี้เนี่ย ต้องการเพียงระบอบประชาธิปไตย แล้วเขารับได้กันทั้งนั้นว่าเป็นประชาธิปไตยชนิดที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข แต่เขาขอว่าเขาเลือกใครมาเป็นรัฐบาลต้องให้เป็นรัฐบาล และถ้าหากว่ารัฐบาลของเขาทำผิดกฎหมายใดๆก็โปรดใช้กฎหมายจัดการกันตามระบอบ อย่าใช้วิธีการยึดอำนาจ ซึ่งเป็นเป็นวิธีการป่าเถื่อนเท่านั้นเองครับแต่ว่าฝ่ายอำมาตย์อดีตนะที่ผ่านมาก็คือว่ามีความรู้สึกว่า
ครับ
เป็นเจ้าของประเทศเสียเอง ไม่เชื่อมั่นว่าประชาชนเขาเลือกตั้งมาถูกต้อง ทุกวันนี้ก็ยังมีคนพูดให้ได้ยิน ว่าพรรคคุณทักษิณชนะเพราะซื้อเสียงมา พรรคเพื่อไทยชนะเพราะซื้อเสียงมาก็ยังมีพูดกันอยู่ ตราบใดที่ดูถูกกันอยู่แบบนี้ ไม่มีวันที่คุณจะเข้าใจประชาชนของคุณได้ และเมื่อไม่เข้าใจประชาชนของคุณเอง คุณจะทำให้ประเทศนี้สงบสุขไม่มีทาง
ครับ สถานการณ์การเมืองในช่วงที่ผ่านมาสัปดาห์สองสัปดาห์ความขัดแย้งระหว่างศาลรัฐธรรมนูญกับสภามันเป็นเครื่องที่ส่งสัญญาณว่าตกลงสังคมนี้กำลังจะกลับไปยึดหลักการและปรองดองกันได้หรือเป็นเครื่องที่ส่งสัญญาณออกมาว่าการปรองดองนั้นยากลำบากยิ่งฮะ
ฮะ <laughs> มันบอกว่าการปรองดองลำบาก
ครับ
การปรองดองลำบากอย่างยิ่ง แต่แต่ว่านั่นก็ผมว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่บอกเหมือนกันนะครับว่าทั้งสองฝ่ายจะต้องกลับมาทบทวน ว่า คุณต้องการให้ประเทศนี้สงบหรือไม่ ถ้าถ้าหากคุณมองเหตุการณ์ความขัดแย้งเรื่องศาลรัฐธรรมนูญกับรัฐสภาเนี่ยเราเห็นว่าโอ้โหน่ากลัวจัง เรื่องไม่เป็นเรื่องไม่ควรจะมาเป็นเรื่องเนี่ยแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องเห็นไหม เพราะนั้นอนาคตประเทศไทยน่าห่วง แต่ถ้าถ้าคุณห่วงประเทศไทยคุณก็ต้องรีบมาแก้ไขอันนี้เป็นผลดีในทางมุมกลับ
ครับ
กลับเป็นผลดีแต่ถ้าคุณมองไม่เห็นเรื่องนี้นะคุณยังคิดจะเอาชนะค้าคานต่อไปอีก ก็ก็แน่นอนครับ ได้เห็นสิ่งที่เราเรียกกันว่าสงครามกลางเมือง ได้เห็นฮะ
รุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
แน่นอนฮะบางคนบอกว่าโอ้มาขู่กันผมจะไปขู่ใคร
ตกลงขู่หรือไม่ขู่ฮะ
ผมจะไปขู่ได้ยังไงผมเป็นคน รักสันติภาพนะ
ครับ
ผมไม่ใช่พวกรุนแรงผมไม่เคยชอบวิธีนี้
ครับ
แล้วที่มาสนับสนุนระบอบประชาธิปไตยก็เพราะว่ามันเป็นระบบการเมืองที่ไม่รุนแรงผมก็ทำอย่างนี้แต่ผมอ่านเกมว่า ถ้ายังไม่ ละวางกันในเรื่องเหล่านี้ ยังเอาชนะค้าคานกันและโดยเฉพาะอย่างยิ่งยังไม่กลับไปทบทวนให้เห็นว่าองค์กรที่มีอยู่ปัจจุบันนี้ องค์กร ไม่ว่าจะเป็นองค์กรกลางองค์กรไรละ พวกเหล่านี้มันเป็นผลิตผลของอำนาจเผด็จการ
ครับ
ไปยอมรับไม่ได้หรอกครับ คือเราพยายามจะข่มเขาโคขืนให้กลืนหญ้า บังคับว่าเนี่ยถูกต้องแล้วพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าเนี่ยเขาทำถูกต้องมาทั้งหมดแล้วมันไม่ถูกต้องทั้งหมด
กลับ
เลยผมจะบอกให้ ไม่ถูกต้องเพราะมันเกิดมาจากการปฏิวัติ คืออะไรที่มันเกิดจากการปฏิวัติแล้วถือว่ามันมันผิดพลาดทั้งนั้นในอดีตมันทำได้ครับคนมันรู้น้อยครับ ปัจจุบันนี้ไม่ได้แล้วประชาชนเขาบอกว่าทำปฏิวัติไม่ถูกต้อง
กลับ
เพราะนั้นสภานิติบัญญัติก็ไม่ถูกรัฐธรรมนูญห้าสิบก็ไม่ถูกองค์กรต่างๆก็ไม่ถูก ไม่ถูกทั้งนั้นแหละครับ ต้องไปเริ่มต้นเสียว่าให้เป็นประชาธิปไตย
กลับ
องค์กรเหล่านี้จะต้องเกิดขึ้นโดยประชาชน คุณขัดขวางการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อจะให้เป็นประชาธิปไตย ที่ไหนในโลกเขาทำกันประเทศสมัยนี้ ที่ประชาชนเขาเรียกร้องเนี่ยเขาเรียกร้องรัฐธรรมนูญของประชาชน และเป็นรัฐธรรมนูญที่มีหลักการเป็นประชาธิปไตยแค่นี้ คุณยังให้ไม่ได้เลย
กลับ
แล้วเราจะไม่ให้เขาสู้แล้วให้เขาทำไง
ทีนี้ผู้อาวุโสทางการเมืองก็คงมีด้วยกันทุกฝ่ายแล้วก็คงสามารถวิเคราะห์สถานการณ์
ครับ ครับ
อย่างที่คุณวีระวิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมฟังมาเป็นขั้นเป็นตอนอย่างละเอียดได้
ครับ ครับ
แต่ทำไมเมื่อวิเคราะห์สถานการณ์ได้แบบนี้ยังเดินเกมกันแรงแบบนี้ทุกฝ่ายครับ
ผลประโยชน์ไง
กลับ
มันอยากได้ตำแหน่ง มันอยากเป็นนายกอีกถามอภิสิทธิ์ที่อยากเป็นไหมนายก
กลับ
ขนาดวิธีการที่ไม่ชอบทำยังเป็นเลย ใช่ไหมล่ะ ผมเนี่ยเป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้
กลับ
เป็นอย่างนี้มานานแล้วแล้วผมเป็นอะไรผมก็ลาออกมาให้เห็นเสมอเสมอพูดไปก็เหมือนกับว่ายกหางตัวเองนะแต่ต้องพูดนะผมเคยเป็นโฆษกรัฐบาล
กลับ
และผมลาออกจากการเป็นโฆษกรัฐบาลเพียงเพราะว่าคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลนั้นไม่มีเกียรติพอ ผมลาออกผมแถลงข่าวเลยผมลาออกผมมาเป็นรัฐมนตรีผมลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรี เพื่อไปลงเลือกตั้งเป็นสสหนหนึ่งแล้วเพื่อแสดงความรับผิดชอบต้องไปขึ้นศาลอีกหนหนึ่งผมลาออกมาเยอะแยะไปหมดเลย
กลับ
เพราะอะไรไหมเพราะผมถือว่าระบอบประชาธิปไตย ผมต้องกลับไปเป็นประชาชนธรรมดาสามัญได้ แล้วนี่ผมก็เป็นมานานแล้วสบายมาก
กลับ
มาเป็นนปชก็เป็นแต่ว่าคนที่เขาทะเลาะกันอยู่เนี่ยปัญหาก็คือว่า เขาอยากได้ใครดีโดยไม่คำนึงถึงประชาชน ถ้าเขาคำนึงถึงประชาชนสิครับว่าประชาชนมอบให้เป็นก็เป็นประชาชนไม่มอบให้เป็นอย่าเป็นเท่านี้แหละครับ
ฮะ กลับ อันนี้ฝั่งประชาธิปัตย์คนก็บอกเอาก็รัฐบาลก็เป็นรัฐบาลอยู่แล้วอยู่ในอำนาจสี่ปีสบายๆทำไมเดินเกมเร็วทำไมออกทั้งพรบปรองดองทำไมเร่งจะแก้รัฐธรรมนูญจะเอาคุณทักษิณกลับบ้านหรือยังไงฮะ
อ่า อ่ะ อ้าว แล้วกัน นั่นไงนี่ไงแสดงว่า พรรคประชาธิปัตย์พยายามจะมอมเมาประชาชนให้หลงเข้าใจผิด
กลับ
รัฐธรรมนูญใหม่นี่มันต้องเอามาโดยทันที เวลาพรรคเพื่อไทยเขาไปหาเสียงเขาบอกว่าเลือกเขาสิถ้าได้เขาเสียงข้างมากปั๊บเขาเข้าสภาเขาจะแก้รัฐธรรมนูญทันที ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องเพราะว่ารัฐธรรมนูญของคมช.เก็บไว้ทำไมล่ะ ใช่ไหมฮะเท่านี้ แต่เมื่อคนต้องการประชาธิปไตยแบบนี้ก็กล่าวหาว่า ต้องการจะให้คุณทักษิณกลับบ้าน นั่นข้อหนึ่งใช่ไหมพอมีคนพูดเรื่องการปรองดองซึ่งเพื่อปรองดองในผลประโยชน์จะเกิดขึ้นกับประเทศทั้งปวง
ครับ
ก็มีความพรรคประชาธิปัตย์ก็พูดว่าปรองดองเพื่อประโยชน์ของคุณทักษิณ เห็นไหม มันชัดอยู่แล้วไปมองเจาะอยู่แต่เรื่องของตัวบุคคล ถามว่าแต่ก่อนเนี่ย คุณทักษิณเนี่ย เขามีกี่หมื่นล้าน พรรคประชาธิปัตย์เห็นไหมพรรคประชาธิปัตย์เคยเชิญเขาใช่ไหมให้มาเป็นสมาชิกพรรค
ครับ
ให้มันลงให้เป็นเลขาธิการพรรคโดยทำไปติดต่อทาบทามกันถึงขนาดนั้น เขาไม่ไปเขาไปไปพรรคพลังธรรม ไป ไปพรรคคุณจำลอง
ครับ
ฮะ แล้วแล้วก็เลยนั่นละทะเลาะกันมาตลอดมาเนี่ยก็ก็เพราะอย่างนี้ ผมบอกว่าถ้าหากว่าคนพวกนี้มีจิตใจเป็นธรรมนะจิตใจเป็นนักกีฬา ลอง มองประชาชนหน่อยสิ เอาเถอะทุกคนมีกิเลส เอาละคุณอยากได้ใครดีอยากอยากเป็นนายกเป็นรัฐมนตรีเป็นรัฐบาลเอาไม่เป็นไรผมถือว่าอันนี้เป็นปุถุชนด้วยกันมีได้
ครับ
แต่ผมขอร้องนิดเดียวเท่านั้นว่าโปรดถามประชาชนหน่อยสิประชาชนจะให้เป็นนายกไหม
ครับ
ประชาชนอยากให้เป็นรัฐบาลไหมเป็นรัฐบาลแล้วได้ทำอะไรให้กับประชาชนก็ต้องไปถามประชาชน แต่เวลานี้ผมพูดได้เลยนะครับว่าพวกคุณไม่สนใจประชาชน คุณเล่นอะไรกันอยู่บนหัวของประชาชน นิดเดียวเท่านั้น หยิบมือเดียวเท่านั้นพวกนักการเมืองที่มาเล่นกันเนี่ย
ครับ
ขอให้กลับไปหาประชาชน
ครับ
แล้วจะทุกแก้ทุกอย่างได้
ครับครับขอบคุณครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับและทั้งหมดคือตอบโจทย์ในค่ำคืนนี้คุณวีระกานต์ มุสิกวงศ์ผมภิญโญไตรสุริยะธรรมาลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ